เออ อืมเช้าแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรกินไหมเนี่ย โอ้ไข่ดาว แล้วก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน อ่ะลุงเซกะครับยืนทำอะไรนอกเนี่ยเออลุงมาชมวิวนะ เออผมขอไปในเมืองได้ไหมครับ โอ้ในเมืองเหรอโอเคแล้วถ้าผมจะเป็น Samurai ล่ะ ก็ต้องไปคุยกับคนที่ชื่อริวมานะเขาอยู่ห้องเช่านะ ฝากชื่อซูชิมาให้ลุงด้วยล่ะ อ่ะโอเคครับ จึ๊บจึ๊บ ไข่วะนั่นอ่ะ เออ รู้สึกเริ่มหิวเอามาเก็บดอกกุหลาบอะไรตรงนี้เนี่ย
มีอะไร
เออเออ ไม่มีอะไรครับ เออเขาน่ากลัวจังเลย
ทำ แดงวะทำไมเราถือเป็นสีแดงวางแล้วเป็นสีฟ้าวะเนี่ย นายมาทำอะไร
เออ ฉันมา มันเดินเล่นในเมืองอ่ะ ช่วงนี้ก็หิวด้วยอยากซื้ออะไรกินนิดหน่อยเออกูไม่มีตังค์ เออช่างมันเถอะ ฮะ Samurai โคตรเท่เลยชุดเกราะแล้วเนี่ย สวัสดี คุย Samurai ใช่ไหมใช่แล้วไอ้หนุ่ม มาทำอะไรเนี่ยผมมาเดินเล่นในเมืองครับ โอเคตามสบายเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีหนุ่ม
ไม่ต้องมองผมก็ได้ครับ ทำหน้าที่ต่อไปครับ
โอ้ยหิวจัง อยากแบบมีร้านซูชิอะไรเปิดตรงเนี้ยหิวอยากกิน เอ๊ะร้านอะไรวะนั่นน่ะ น่าจะเป็นร้านซูชิพอดีเลย หิวก็หิว นั่งโต๊ะไม่ได้อีก โอ้ เจอ
<laughs> เอา เอาเอา
ช่างมันเถอะ สงสัยโต๊ะเขาอาจจะแบบไม่ให้นั่งอะไรอย่างงี้แน่เลย เขาแบนว่าโต๊ะกระจอกโต๊ะกระจอก เว้ย
เออ
เดี๋ยวเจ้าขอ
ร้านเขา
งร้านว่า เฮ้ย วางเหมือนเดิม เจ้าของร้านนี่ช้าจังเลยนะครับเนี่ย
จริง คนเขาจะมาซื้อของกินซะหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย
ใช่ใช่ใช่ ช้ามากเลยอะ ดูดิหิวก็หิวอะไปกินซูชิเนี่ย โอ้แป๊บนึงไอ้หนู What the fuck
เสียงใคร
โอเคช่างเถอะนะ เออโอ้ยแป๊บนะ จึ๊บ
ลงมาสักที
ท้องเสียนิดหน่อยนะไอ้หนู
มองอะไรอ่ะ
มองเฉยๆไม่ได้ไงอะ โอ้ยเหี่ยว
ลุงก็เล่นอะไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนู แค่ย่างเนื้ออะไรนิดหน่อย อ๋อโอเคแล้วก็จิบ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 
ไม่ดูวิธีเขาทำซูชิหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรอ่ะฉันไม่อยากดูอะไร อ๋อ โอเค จึ๊บ เออ เราก็ต้องโอเคเอาปลาไปต้มอีกนะ โอเค รอเดือด
ทำไมใส่
โอเคเราก็ถึงเวลาการที่จะมาทำให้ดูนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอาละจึ๊บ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 เราก็ทอดนะครับผม
เอาต้มแล้วเอามาทอดต่อนะครับ
ใช่แล้วนี่คือสูตรจากทางร้าน
สูตรไหนวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นลงใจเย็นเดี๋ยวมือขาด
โอเค เสร็จแล้วก็คือเอานี่ไปเลยไอ้หนู ฉันจะให้ กับเธอเอง เอาไป คนละชิ้น ถ้ามันไม่อร่อย นายเห็นมีดตรงมือไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ามือลุงจะขาดใช่ไหมครับ
เปล่ามือพวกมืออะไรจะขาดคอมึงด้วย
เออโอเคครับโอเคครับ
โอ้ยจึ๊บเอ้ย เมียจ๋าลุงมาแล้ว
นายแน่ใจว่ามันกินได้ไหมเนี่ย
ฉันว่าไม่แน่ใจว่ะ ลุงแม่งเถื่อนชิบหายเลย แดกได้ละ มีอีกไหม ขอสักชิ้นสิ
เอาไปรู้สึกไม่อยากกินเท่าไหร่เห็นวิธีการทำมา
ทำไมอ่ะ ว่าแต่
ก็เขาเอาไปต้มแล้วก็ไปทอดต่อ
ใช่ ริวมา
แต่อยู่ดีก็เอา
ริวมาเหรอ
มาจากไหนไม่รู้นะไม่ได้หั่น
นายมาทำอะไรอ่ะ
ฉันก็อยากมาฝึก เล่นๆ
เห็นเขาบอกว่ามี
เพราะอยู่ที่บ้าน
Samurai ตำนาน ชื่อริวมะเขาเป็นอาจารย์ด้วย
เดินข้ามโต๊ะเลยอะ
เออน่ามันใช้ได้แหละนะ เดินได้เหมือนกัน
แล้วนายรู้ไหมเนี่ยไปทางไหน
ก็พอรู้อยู่ลุงเขาบอกมาอยู่นะ เกือบลงอีกรอบแล้วไง
ประตูเปิดไว้ฮะตามไปแล้วกัน
ตามประตูที่เปิดไว้
รู้สึกแปลกๆเลยไม่รู้
ไม่แปลกหรอกนะเราว่าถูกทาง ทางแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ที่ฝึกหรือเปล่าเนี่ย สวยจริงๆ
อยู่เป็นเชฟ
โอเค ทางนี้สินะ ห้องสวยดี น่าจะทางนี้ เอ๊ะ ต้องมีมารยาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดิวมาใช่ไหมพวกนายเป็นใครเนี่ย ผมชื่อ Ryotaro นะครับ เป็นหลานของลุงเซกะนะ ลุงเซกะเหรอ อ๋อ ผมอยากเป็น Samurai ต้องทำไงอ่ะ นายอยากเป็น Samurai โอเค ถือว่าเป็นหลานของลุงเซกะ งั้นหยิบดาบไปตรงกล่องเลย โอเคครับ
แล้วผมอ่ะ
ว้าว เออก็ นายเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมนายก็หยิบไปเลย
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาฝึกวันพรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้แม่งฝึกไม่ได้วะ ทำไมฝึกไม่ได้ล่ะเพราะพรุ่งนี้คือวันคริสต์มาส โอเค
ผมคิดไม่มากเลยครับ
เอาน่ะพรุ่งนี้สนุกให้เต็มที่ล่ะวันคริสต์มาส โอเคครับ พรุ่งนี้อาจจะมีกิจกรรมใหญ่นิดนึงนะ อ๋อเหรอใช่ใช่ นายทำอะไรเนี่ย ก็ไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วกันนะ
ฮะ
แล้วพรุ่งนี้เจอกันในวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสเหรอเนี่ย นี่เพิ่งรู้เหรอ ลุงเซกาดีกว่า น่ากลัวลุงไอ้นี่จังเลย ลุงขายซูชิกะจะเอาซูชิไปให้ลุงเซกาไปให้ดีกว่า รู้สึกแบบ
กลัวลุงก็ตาย
เออ เดี๋ยวลุงตายนี่แย่เลยเนี่ย มันต้องแบบนั้นแหละ What the fuck
เสียงอะไรเลยนะ
เหยียบปลาเข้าไปเหยียบปลาไปมันจะอร่อยนะ
ฮะ เหยียบปลา
อะไรนะ เฮ้ยไอ้ข้าวตรงนี้ แกต้องเหยียบไปดีๆสิเหยียบให้มิดเลย เหยียบให้แบนเลยแหละ
อร่อยไหมซูชิที่นายกินไหม
ทำไม ฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
แล้วนายกลับไปแล้วบอกลุงว่าอะไร
ซูชิหมด
เขาจะเชื่อนะ
ต้องเชื่อละ อ้าวกลับ จะกลับกันแล้วเหรอ ครับร้องไห้ทำไมอ่ะเมืองนี้มันสวยมากเลยใช่ไหม ไปถามลุงซูชิกันเองแล้วกันนะครับไปละ
เงาวิ่งลงนาบัวแล้ว
ทำไม
คงไม่ว่ายน้ำข้ามไปหรอกมั้ง
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
เอา ไม่มีทางขึ้นให้ครับ ทำร้าย
อ้าว หลงทาง ไปทางนี้นี่หว่า ลุงเซกา ว่าแต่มันไปนานจังแฮะแค่ฝากซื้อซูชิเอง อ้าวกลับมาแล้วเหรอ Ryotaro และซูชิล่ะ อยากกินเลย มันหมดน่ะ เหรอวะ ดาบเก็บไว้ในตู้กัน เก็บไว้ในตู้ เก็บไม่ได้อีก ตู้แม่งเก็บไม่ได้ โยนไว้ในกระทะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บ เฮ้ยไม่ไหวนอนละ เจอในเรื่องอะไรไม่รู้ เอ้ย Ryotaro ตื่นได้แล้ว โอ้ย ร้านซูชิอร่อยใช่ไหมล่ะอร่อยเนาะใช่ใช่ไหม เฮ้ย พ่อหนุ่มคุยกับฉันหน่อยสิร้านซูชิมันอร่อยไหม
ก็ ผมไม่ได้กินผมซื้อไปฝากคนอื่นนะครับ
โอ้ งั้นเหรอ มีอะไรเหรอลุง อันนี้มันก็ มันยังไม่นี่เลยเนี่ยลุงยังไม่เช้าเลยเนี่ย ใช่ลุงจะพาไปวันคริสต์มาสยังไงล่ะ นั่นอ่ะเดินตรงไปนะ เดินตรงไปเลย ตรงเลยเหรอ ใช่เดี๋ยวลุงตามไป โอเคครับลุง ไปกันเถอะเฮ้ย Ryotaro ไปลุงไปเถอะ เดี๋ยว Ryotaro เดี๋ยว นี่ยกลุงไปเลยเหรอเนี่ย โอเค Ryotaro นี่จะพาลุงไปไหนเนี่ย โอ้ ถึงแล้ว
มายืนกันเต็มเลย
สวัสดีครับคุณเซกะ
แล้ว แล้วอาจารย์เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบน
เล่นใหญ่นะครับ เอาน่าอย่าใส่ใจอาจารย์ โอเค เอาอันนี้มารออะไรกันล่ะครับ ผมมารอซานตาคลอสครับใช่มารอซานตาคลอส มันมีจริงที่ไหนกันเล่า คิดว่ามันจะมีจริงเหรอ นายคิดว่ามีไหม
ไม่ เที่ยวมาที่ว่าเล่นเฉย เบเกอรี่ฟรี
เก็บไว้กันนะเฮ้ยอันนั้นให้ซานตาคลอสนะ นี่พวกเธอทำอะไรกันฮะ อร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ ทำไมจ้องผมงั้นนะครับ
แกไม่มีสิทธิ์ มาทำแบบนี้ แกเข้าใจใช่ไหม
แบ่งให้ก็ได้ครับ
ขอบใจ <laughs> อ่ะ what the fuck เอาละพิธีจะเริ่มแล้ว พิธีอะไร ซานตาคลอสจะมาแล้วยังไงล่ะ ฮะ พาลุงไปตรงนู่นหน่อยลุงเจ็บขา โอ้อะไรเนี่ยลุง ตรงเนี้ยนะ เฮ้ยใครอ่ะไม่คุ้นหน้าเลย อ๋อ พิธีจะเริ่มแล้วนะ
รู้เป็นใครอะ
ไม่ต้องรู้หรอกนะ
บอกเถอะ
ไม่บอก
บอกมา
ไม่บอก
บอก
ไม่บอก
เออไม่บอกก็ไม่บอก
พิธีจะเริ่มแล้วไปเดี๋ยว โอ้
โดนหนัง
นี่มายืนดูกันเร็วเข้า ดูอะไรอ่ะ Merry Christmas What the hell
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเนี่ย เอาน่ะเขาใกล้มาแล้ว ครับ ผมรออยู่ แล้วก็เลิก โอ้โหโหโห ฉันคือซานตาคลอส ฉันมาแจกของขวัญ
เออ
ใครที่เป็นเด็กดี ก็รับของขวัญนี้ไปเลยนะจ๊ะ โอ้โห
นี่นะเด็กดี
พ่อหนุ่มตรงนั้นชื่ออะไร ชื่อเรียวมาครับ
มีเด็กดีเนี่ย
เรียวมาเหรอ ฉันให้เกลือ แล้วพ่อหนุ่มตรงนั้นอ่ะอ๋อผมเหรอครับ Ryotaro ครับ Ryotaro ก็ เอาอันนี้ไป What the fuck โอ้พ่อหนุ่มตรงนั้นน่ะ เพื่อนของ Ryotaro ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ครับ
เอานี่ไป
นะ อะไรเนี่ย
มันคือแอปเปิลเน่า
คนดี
โอ้ นั่นมัน
เอาไว้ผมแล้ว
คุณลุงเซกะใช่ไหม ใช่แล้ว งั้นเอาเบียร์ไป
โอ้ยโอ้ยเอาเข้าตัวผมหมดเลย
เอาให้ลุงด้วยล่ะ
ไม่ให้ครับไปละ
เดี๋ยว กลับมาดีก่อน อันนี้คือของขวัญระดับพิเศษ ใครได้นี้กินไปจะได้โชคลาภ
อะไรเนี่ย ยาสีแปลกๆนะ อ่ะลุงเอาไปเลยให้อันเนี้ย
โอ้ย ลุงก็ไม่ค่อยอยากกินเลย อันนี้คือของพิเศษระดับหนึ่ง ให้กับเพื่อนของ Ryotaro เห็นว่ายังไม่ได้กินอะไร อันนี้ร้านเป็นซูชิจากร้านของ ลุงซูชินั่นแหละ นี่ฉันให้ แล้วก็ให้เกลือด้วยนะ ไปแล้ว ของขวัญหมดแล้ว Merry Christmas ไอ้เหี้ยมากู